แต่งบ้านด้วยกระจกยังไงให้ดู glam แล้วก็ยังได้ความ luxu ไปด้วย ไปดูกันค่ะ สวัสดีค่ะ มิ่งเองค่ะ วันนี้มากับ AGC Design นะคะ จะมาเล่าเรื่องเคล็ดลับทิปสนุกๆ เกี่ยวกับการใช้กระจกแต่งบ้านให้ดู glam ค่ะ มากับกระจก Flagship จาก AGC กระจก LuxGrey นะคะ วันนี้จะมาแนะนำกระจกทั้งหมด สอง รุ่นนะคะ อันแรกเลยเนี่ยค่ะ คือกระจก LuxGrey ตรงชื่อเลยก็คือจะเป็นเฉดสีเทาอ่อนนะคะ ส่วนอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็จะเป็น LuxGrey Prime ค่ะ จะเป็นเฉดสีเทาเข้มค่ะ ทั้งสองรุ่นนะคะ เป็นกระจกสะท้อนความร้อนค่ะ ที่จะสามารถใช้ติดตั้งกับหน้าต่างผนังอาคารหรือว่าบ้านนะคะ หรือว่าประตูก็ได้ก็คือจะสามารถใช้กับพื้นที่ที่มันปะทะแสงแดดได้โดยตรงเลยค่ะ เดี๋ยวมิ่งจะแนะนำเทคนิคในการเอาไปดีไซน์นะคะ ว่าจะใช้กระจกสองตัวนี้ยังไงให้ดู glam ค่ะ ด้วยความที่กระจก LuxGrey นะคะ เป็นกระจกโทนสีเทา ถ้าเราเอาไปดีไซน์กับบ้านหรืออาคาร แล้วก็เน้นเป็นโทนเข้มนะคะ แบบว่าเทาเข้มดำก็จะทำให้อาคารนั้นๆเนี่ยออกมานะคะ แล้วก็ดูสุขุมดูเท่ค่ะ ดูแล้วน่าค้นหามากเลยค่ะหรือถ้าใครนะคะบอกว่าไม่เอาไม่ชอบโทนสีเข้ม อยากได้โทนสีอ่อนค่ะ ได้เหมือนกันเพราะว่ากระจก LuxGrey นะคะ เป็นโทนสีเทาใช่ไหมเราสามารถไปใช้กับบ้านหรืออาคารที่มีโทนสีอ่อนแบบว่าขาวครีมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สีเทาของ LuxGrey กับสีขาวครีมเมื่อมาอยู่ด้วยกันเนี่ยค่ะ ก็เป็น two-tone ถือว่าเป็นแบบว่าให้ความ contrast ที่ดูน่าสนใจไปอีกแบบค่ะ หรือจริงๆนะคะ เราสามารถเลือกใช้กระจก LuxGrey กับทั้งผนังอาคารได้เลยค่ะ จะทำให้บ้านของเราหรืออาคารเราดูสวย ดู luxu ดูเด่นนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่องความไม่เป็นส่วนตัวนะคะ เพราะว่าตอนกลางวันเนี่ยคนข้างนอกมองเข้ามาจะเห็นเราได้แค่ลางๆค่ะนิดหน่อย แต่ว่าเราเนี่ยค่ะอยู่ในบ้านหรือว่าอาคารเนาะมองออกไปเห็นข้างนอกชัดเจนเลยค่ะ อีกอย่างนะคะ กระจก LuxGrey ค่ะ ก็ยังสามารถติดกับ facade อาคารได้เลยด้วย อาจจะใช้เป็นระแนงไม้ไม่ว่าจะเป็นสีเข้มหรือว่าสีอ่อนเนี่ยค่ะ ก็จับคู่ได้เลยตามชอบนะคะ เพราะว่าเวลา combination เขามาอยู่รวมกันนะคะ ก็จะทำให้ดูอบอุ่น แล้วก็ดู welcoming แต่ก็ยังดู luxu แล้วก็ดูหรูหราอยู่นะคะ ก็จะเห็นเลยนะคะว่ากระจก LuxGrey เนี่ยค่ะ สามารถใช้ได้กับงานหลากหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน residence นะคะ เป็นออฟฟิศ เป็นอาคารสำนักงาน ก็ใช้ได้หมดเลยค่ะ แล้วก็โทนที่เขาสามารถนำไปอยู่ไม่ว่าจะเป็นเข้มหรืออ่อนก็อยู่ได้เลือกใช้ได้ตามความชอบเลยนะคะ work มากค่ะ